ไม่รู้ว่าจะเรียกอาภัพหรือว่าต้องคำสาปแต่ที่บอกได้แน่ๆเลยคือว่าน่าสงสารและก็น่าเห็นใจมากครับสำหรับมาโก รอยส์ที่ต้องมาบาดเจ็บก่อนที่จะมีรายการใหญ่ในทีมชาติโดยเฉพาะฟุตบอลโลกอีกแล้วแน่นอนว่าที่บางคนมักจะบอกว่ารอยนะครับเหมือนเจออาถรรพ์นั่นก็เป็นเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเขาและว่าแล้วครับวันนี้ขอบสนาม SPECIAL ของเราอยากจะพาทุกท่านไปย้อนเหตุการณ์ความอับโชคที่รอยต้องเคยเจอเคยเจ็บก่อนรายการแข่งขันใหญ่จะเริ่มได้ไม่กี่วัน เริ่มจากการพลาดครั้งแรกฟุตบอลโลกปี 2014 นี่ถือว่าเป็นการพลาดรายการเมเจอร์ทีมชาติครั้งแรกและครั้งที่น่าเสียดายที่สุดของร้อยหลังจากเจ้าตัวนะครับกำลังจะได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในกำลังหลักพาเยอรมันลุยเวิลด์คัพที่บราซิลแต่ทว่าเขากลับต้องมาเจอกับโชคร้ายได้รับบาดเจ็บข้อเท้าในเกมอุ่นเกลือก่อนการแข่งขันใหญ่จะเริ่มได้เพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้นและใช่ครับเขาหายไม่ทันพี่ร้อยทำได้แค่ดูเพื่อนร่วมชาติอินซีเหล็กคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 4 อยู่ที่บ้านของตัวเองซึ่งตัวเขาก็ยอมรับว่าเรื่องนี้มันสร้างบาดแผลในใจให้เขาเป็นอย่างมากฟังได้จากบทสัมภาษณ์ที่ให้ความเห็นไว้ว่าสำหรับผมมันเป็นฝันสลายอะครับแล้วมันก็ยิ่งเจ็บปวดเป็น2เท่าเมื่อเราได้เห็นทีมชาติของเราคว้าแชมป์แต่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ที่บ้าน พลาดครั้งที่2ยูโร 2016 พี่รอยจบซีซั่น 2015 ถึง 2016 ได้ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมยิงได้ถึง 20 ประตูในบุนเดสลีกาเยอรมันพาดอร์ทมุนด์จบอันดับรองแชมป์พร้อมกับพาทัพเสือเหลืองนะครับไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศยูโรปาลีกแต่แล้วในวันเกิดปีนั้นของเขานะครับกลับได้รับของขวัญอันโหดร้ายเมื่อเยอรมันประกาศรายชื่อขุนพลลุยศึกยูโร 2016 โดยที่ไม่มีชื่อเขาติดอยู่ในทีมโดยโยอาคิมเลิฟนะครับกุนซือตอนนั้นเผยว่าร้อยโชคร้ายได้รับบาดเจ็บขาหนีบอย่างหนักก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่จะเริ่มในอีก 6 สัปดาห์ซึ่งร้อยนะครับออกมาเผยในภายหลังว่าตัวเขาและทีมแพทย์ของเยอรมันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาฟิตได้ทันแต่ใช่ครับมันไม่ทันซึ่งโยอาคิมเลิฟก็ยอมรับว่าหากร้อยอยู่ในสภาพที่ดีฟิตสมบูรณ์นักเตะรายนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของเขาแน่นอนนั่นก็หมายความว่าร้อยนะครับต้องพลาดแข่งขันในรายการใหญ่กับทีมชาติแบบ2ทัวร์นาเมนต์ติดๆทั้งที่ตัวเขากำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพนักฟุตบอลแท้ๆ พลาดครั้งที่3ยูโร 2020 มาในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2020 ที่แข่งขันในปี 2021 นะครับครั้งนี้อายุอานามของร้อยเข้าเลข 3 มาเกินปีเรียบร้อยร่างกายของเขาไม่ได้ฟื้นฟูเร็วเหมือนดังวัยหนุ่มอีกต่อไปและหลังจากกระรำศึกหนักกับดอร์ทมุนด์มาตลอดในปี 2020 นะครับจากการลงเล่นเกือบ 50 นัดทุกรายการทำให้ร้อยต้องตัดสินใจหนึ่งในครั้งที่ยากสุดในอาชีพด้วยการขอถอนตัวจากทัพเยอรมันชุดลุยยูโรหนล่าสุดซึ่งพี่ร้อยนะครับให้เหตุผลอย่างซื่อตรงและจำเป็นว่าตัวเขาเหนื่อยล้าและต้องการพักร่างกายที่บอบช้ำพร้อมบอกว่าการเล่นทีมชาติเป็นความภาคภูมิใจของเขาเสมอและแม้ไม่ได้ไปนะครับแต่เขาก็ขอจะทำหน้าที่เป็นอีกกองเชียร์เดนตายของอินซีเล็กและเพื่อนร่วมชาติเรียกได้ว่าสาเหตุการพลาดทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ของเขาล้วนมาจากปัญหาเรื่องสภาพร่างกายทั้งสิ้น และครั้งที่ 4 สอบพลาดบอลโลก 2022 ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าอาถรรพ์และคำสาปที่น่าเศร้า ดูเหมือนว่าจะติดตัวเขาไปยันช่วงท้ายของอาชีพแบบนี้ เมื่อมาโกรอยในวัยเก่าที่กำลังฟิตเพิ่งกลับมามีชื่อติดธงทีมชาติเยอรมันของฮันซี่ฟลิก อยู่ดีๆได้รับบาดเจ็บก่อนจะเบรกทีมชาติเมื่อเกมบุนเดสลีกาเยอรมันวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับพี่แกได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในจังหวะที่บิดแบบน่ากลัว ซึ่งมันทำให้รอยถึงกับเอามือมาปิดหน้าหลั่งน้ำตาให้กับความโชคร้ายอีกครั้งของเขา ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงและบอลโลก 2022 กำลังจะมีขึ้นในอีก 2 เดือนแล้วแท้ๆหลายสื่อต่างรายงานว่าการบาดเจ็บครั้งนี้ มีสิทธิ์จะทำให้เขานะครับพลาดการลงเล่นในเวิลด์คัพอีกครั้ง สรุปแล้วนะครับจนถึงตอนนี้พี่ร้อยในวัย 33 ปีเพิ่งจะได้เล่นในรายการใหญ่ไปกับเยอรมันเพียง 5 นัด แบ่งเป็นยูโร 2012 1 เกมทำได้ 1 ประตู และก็บอลโลก 2018 อีก 3 นัดที่อุตส่าห์ทั้งยิงทั้งจ่ายแต่ก็ไม่เพียงพอทำให้อินซีเล็กยุคฟอร์มตกรอบจากการตกรอบแบ่งกลุ่มได้ซึ่งดูแล้วเหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับเขาในนามทีมชาติจริงๆครับทั้งที่ช่วงพีคร้อยเป็นหนึ่งในนักเตะระดับท็อปของโลกเล่นได้แทบกับสโมสรทุกชาติและเล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแนวรุกการันตีด้วยรางวัลผู้เล่นบุนเดสลีกาแห่งปี 3 สมัยและผู้เล่นเยอรมันแห่งปีอีก 2 สมัยถ้วน ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีความเท่ทั้งภาพลักษณ์และการกระทำโดยเฉพาะความรักในสโมสรถิ่นเกิดอย่างดอร์ทมุนด์เลือกที่จะไม่ทิ้งทีมแม้จะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จและก็โกยเงินได้มากกว่าด้วยซ้ำนั่นที่ทำให้เขานะครับถูกมองว่าเป็นหนึ่งในไอดอลของแฟนบอลเทศและแฟนบอลไทยหลายคนสุดท้ายนี้นะครับเราจึงอยากทิ้งท้ายด้วยคำสัมภาษณ์จากใจในอดีตของพี่ร้อยซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ใจความสั้นๆว่านักฟุตบอลแบบเราเนี่ยครับได้รับค่าตอบแทนที่ดีแต่มันก็แลกมาด้วยความเสี่ยงเรื่องร่างกายซึ่งตัวผมพร้อมที่จะจ่ายเงินมหาศาลแลกกับการทำให้ผมมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงและได้ทำในสิ่งที่ผมรักนั่นคือเล่นฟุตบอลทางขอบสนามก็หวังว่าแกจะหายเจ็บโดยเร็วนะครับและก็สามารถกลับไปเล่นฟุตบอลที่แกรักโดยเฉพาะฟุตบอลโลก 2022 ที่อาจจะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาได้ทันนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ